สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักงานเกษตรรักในงานอาชีพรักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พามาปลูกอ้อยกันนะครับ ที่มาของคำว่าปลายฝนต้นหนาวนะครับ วันนี้วันที่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนๆ คือ จะเป็นช่วงที่หมดฝนพอดีนะครับ ปลายฝนต้นหนาวครับ สังเกตลมนะครับ ลมหนาวมาสองวันแล้วนะครับเพื่อนๆ ประเทศไทยนะครับ ก็คือ หมดฝน จากเมื่อประมาณกันยายนนะครับ ดินเขายังมีความชื้นอยู่นะครับ เรารีบทำให้อย่างน้อยๆก็มีความชื้นของดินอยู่สอง ที่แน่ๆอย่าประมาทนะครับ เราต้องเตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับ ส่วนจุดที่ผมอยู่นี่มีน้ำอยู่แล้วนะครับ เป็นน้ำสาดนะครับ ไม่ใช่น้ำบาดาลนะครับ บางแปลงต้องเจาะมาไอ้บ่อบาดาลนะครับเพื่อนๆ เพราะ เปลืองเนื้อที่ครับ แต่ตรงนี้เป็นที่มุมสามเหลี่ยม ขุดสระเพื่อให้ หนึ่งสำหรับไว้ใช้น้ำด้วยนะครับ เพื่อนๆ ใช้น้ำ ดันช่วยให้อ้อยเขาเกิดนะครับ แปลงนี้เป็นการบุกเบิกป่านะครับเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้เป็น เป็นปลูกป่ายุคากับป่า ป่าอะไรเอ่ย ป่านี่ครับ ป่าหลากหลายครับ นี่ครับข้างๆนี่ครับ ที่ยังไม่ได้บุกเบิกนะครับ ที่ยังไม่บุกเบิกตรงนั้นก็คือ หินเยอะนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ยังพอได้ครับ บุกเบิกปีนี้ปีแรกนะครับ ปลูกอ้อยปีแรกในรอบ ในรอบ ในรอบร้อยปีก็ว่าได้นะครับ เพราะแปลงนี้ยังไม่เคยทำการเกษตรนะครับเพื่อนๆ ลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกที่ปลูกอ้อยนะครับ ก่อนที่จะปลูกก็คือ รอบข้างนะครับ จะเป็นป่าแบบนี้นะครับ แต่ตรงข้ามนั้นเป็นป่าอ้อยนิดนึงนะครับ ก็เออ สังเกตดูแล้วเขาก็ได้ผลนะครับ แต่ ภาวะแล้งก็ อ้อยจะเหี่ยวหน่อยนะครับเพื่อนๆ ด้านบนที่นั่นนะครับ ตรงนั้นใช้บ่อบาดาลครับ เปิดไล่ลงมานะครับ แต่ด้านนี้ใช้น้ำในสระ ดันขึ้นไปครับ พอบุกเบิกป่าเสร็จ บุกเสร็จตั้งแต่ประมาณกรกฎาแล้วนะครับ กรกฎาสิงหานะครับ ก็รอโอกาสว่า หนึ่งเราต้องรอพันอ้อยนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ทำไมไม่ปลูกตอนรอพันอ้อยด้วยนะครับ แล้ว อ่าเราได้เอา กากน้ำตาลนะครับมาโรยนะครับเพื่อปรับปรุงสภาพดินดินตรงนี้แบบ ปลูกยูคาด้วยมีต้นยูคาแล้วก็จะเป็นดินที่ เริ่มเสื่อมนะครับหญ้าไม่เกิดเลยนะครับ เราได้เอากากน้ำตาลมาโรย ประมาณ สามสี่ พ่วงนะครับเพื่อนๆพอเอากากน้ำตาลมาโรยเราก็ ลงผานหนึ่งรอบผานสามนะครับ แล้วก็ก่อนปลูกนี่มาลงอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆ แล้ว ที่เห็นไกลๆนี่ครับเดี๋ยวจะพาไปถ่ายนะครับ อันนี้สิบล้อบรรทุกพันอ้อยมานะครับกับรถไถกำลัง ใช้ใช้รถแทรกเตอร์ปลูกนะครับเพื่อนๆ เขาไปตามร่องแล้วก็เขาก็กลบดินด้วยเลยครับแต่มีอีกแปลงหนึ่งผมใช้คนปลูกครับ แปลงนั้น แค่ จำนวนไร่น้อยเลยใช้คนปลูกแล้วนะครับไม่ได้ลงให้เพื่อนดูแต่มาดูแปลงนี้ หนึ่งต้องมีน้ำนะครับสองปลายฝนต้นหนาวถ้าเหมาะนะครับแต่เพื่อนๆบางคนก็ที่ส่วนใหญ่ คงจะทำการเกษตรหมดแล้วหนึ่งต้องร้อยเกี่ยวข้าวก่อน ใครที่อยากจะทำผืนนาเป็นป่าอ้อยก็ต้องร้อยเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ แต่แปลงนี้ไม่รอนะครับอย่างที่บอกว่าไม่เคยทำอะไรมาก่อนมาบุกเบิก เพื่อทำอ้อยโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู อ่า คนงานปลูกนะครับ ไปกันเลย นี่ครับ อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆลมแรงมากนะครับ รู้สึกว่าไมค์ผมจะเก็บ เสียงลมไม่ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ความชื้นเขาก็ยังได้อยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ยังไงเราก็ต้องปล่อยน้ำช่วยนะครับ มาดูขั้นตอนกันนะครับนี่ครับ พอพันธุ์อ้อยเริ่มหมด เรามาเติมพันธุ์อ้อยใหม่นะครับ อ้อยถ้าใช้รถปลูกถ้าจะให้ดีนะครับ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็จำเป็นนะครับเพื่อนๆ ถ้าจะให้ดีอ้อยลำจะตรงๆนะครับ เพื่อยัดเข้าเขาก็จะลงไปเพื่อให้ มีใบมีดสับอยู่ใต้ล่างนะครับเป็นท่อนท่อนท่อนนะครับ ถ้าอ้อยโค้งงอก็ลงได้ครับแต่ อ้อยตรงจะสะดวกกว่านะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ ไปดูขั้นตอนเขากันนะครับ ใช้รถปลูกจะสะดวกมากกว่าเท่า ตอนนี้อยู่พื้นที่ผม รวมไถรวมปลูกอยู่ไม่เกี่ยวกับพันธุ์อ้อยนะครับ ไร่ละ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ จากเริ่มต้นจากการไถนะครับไม่เกี่ยวกับบุกเบิก ป่านะครับ ไถหนึ่งรอบสองรอบ รอบที่สาม ถ้าดินไม่เป็นก้อนก็คือนี่ได้ อ่า สามารถใช้รถ ปลูกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดดินแข็งเป็นก้อนต้องมี เขาเรียกผานพรวนนะครับ ผาน ผานตีปั่นนะครับ ให้ดินละเอียดหน่อย นี่ครับ ความชื้นเขายังได้อยู่นะครับเพื่อนๆ สะดวกนะครับ ใช้รถจะประหยัดกว่านะครับ พื้นที่ต้องมีหินน้อยหน่อยนะครับ หรือไม่มีเลยจะดีกว่านะครับ เพราะรถไถ เจอหินก็ ผานเขาชะงักเลยนะครับ เขาจะเริ่มเข้าไปสำรวจก่อน เพราะเขาเป็นคนไถเองนะครับเพื่อนๆ ความชื้นได้ ปลายฝนนะครับ เกิดอยู่นะครับ แต่จะให้ดีเราน้ำช่วยดีกว่าครับ นี่นะครับขั้นตอน ปลูกอ้อยปลายฝนต้นหนาวนะครับ แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีมีพื้นที่ก็ ช่วงนี้นะครับ เริ่มได้เริ่มเลยนะครับ แล้วเดือนนี้เดือนพฤศจิกาอ้อยเขา ไปถึงโรงงานออก โรงงานเปิดหีบปีหน้าก็คือประมาณ ห้าธันวาหรือสิบธันวาของปีหกเจ็ด อ้อยเขาก็จะได้หนึ่งปีเต็มพอดีครับ อายุเขานะครับ ความสูงได้ครับ ความหวานได้ ความอวบก็ได้นะครับ ถ้าเราปลูกหลังปีใหม่ ผมเคยปลูกนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ เดือนพฤษภานะครับ จะไม่ได้ผลนะครับ เพราะอ้อย โตยังไงก็ยังเก่งก็ ไม่สูงมากนะครับ ก็จะถึงฤดูเก็บเกี่ยว แล้วก็หลัง ยังไงเอ่ย พอเราปลูกประมาณเมษาพฤษภา อ้อยมีระยะแค่ เจ็ดแปด เดือนก็ตัด สู้อ้อยเต็มปีไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าปลูกคือปลูกช่วงนี้นะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันใหม่นะครับ มีแปลงอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ไร่บุกเบิกป่าเหมือนกันครับ ดินสวยกว่านี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ดินเหมือนลักษณะคล้ายๆหิน พอไถไปแล้วก็พอได้นะครับ พอถือว่าเป็นปีแรกที่ไถ ถ้าครั้งต่อๆไป อ่า หลังจากเราบำรุงตอหนึ่งตอสองตอสามแล้ว ถ้าเกิดเราอยากบุกเบิกใหม่ หินก็จะเริ่มละเอียดขึ้นกว่าเก่านะครับ หรือหิน ที่ลอยๆขึ้นมาเนี่ย เราก็เก็บ โยนไปทิ้งแถวแถวขอบที่นะครับ แล้วก็เขาก็จะเริ่มแบบหินจะไม่เห็นให้เรา อ่า รำคาญ นานไปก็จะไม่มีหินนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ ที่แปลงนี้มีอยู่ประมาณ สิบสี่ ไร่ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พากันมาปลูกอ้อยปลายฝนต้นหนาวนะครับ ขอเพื่อนๆสู้ๆนะครับ สวัสดีครับ